ธรรมของชาติของประเทศให้คงอยู่คู่แผ่นดินได้มาเหยียบย่างถึงดินแดนที่ เป็นที่ประดิษฐานอัฐิ ของคุณย่าโมเชิญครับ เดี๋ยวผมจะนำทำพิธี กราบสักการะอัฐิธาตุของย่าโมนะครับ ตรงนี้ที่เราจะเห็นเป็นเจดีย์นี่เป็นที่บรรจุ กระดูก ของย่าโม ซึ่งอยู่คู่วัดสลาลอยมาตั้งแต่อดีตดึกดำบรรพ์ หลายๆท่านไม่รู้ว่าอัฐิธาตุของย่าโมอยู่ตรงนี้ บางท่านก็เข้าใจว่าอยู่ที่ กลางเมืองจริงๆแล้วกลางเมืองก็เป็นอัฐิส่วนหนึ่งของย่าโม ที่ได้สร้างขึ้นไว้กลางเมือง ผมขยับมาตรงนี้นะครับทุกท่าน พนมมือ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิจิตติตาปริตังพนันตุ สาธุสเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทชคาเมตลุวนาคาเนเคหะวัตุมหิเชเต ภุมมาภุมมาภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยัคขคันธปนาคาติถันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธุโวเมสุนันโต ธัมมาสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอยัมปทันตา ทุกท่าน ค่อยกล่าวตามผมนะครับ ข้าแต่ย่าโม ชัยโยชัยยะ ลูกหลานได้มา เป็นประจักษ์มากมาย ขอน้อมคำนับ เพื่อจะกราบไหว้ อัฐิธาตุ ท้าวสุรนารี กรมส่งเสริม วัฒนธรรม ได้เดินทาง มายังที่นี้ ขอกราบสักการะ ท่านท้าวสุรนารี ให้ลูกหลานนี้ มีโชคมีชัย แม้จะเดินทาง ไปยังแห่งหน บนท้องถนน ขอให้ปลอดภัย อย่าได้มีพยัน หรืออันตราย ได้มาเบียดเบียน ได้มาบุดีทา เพราะคุณย่าโม ท่านเป็นหญิงแกร่ง พลังเข้มแข็ง ท่านเป็นหญิงกล้า บัดนี้ลูกหลาน พากันได้มา ย่าโมคงรื่น ชุ่มชื่นหัวใจ ลูกหลานน้อมนมัส กราบบาทคุณย่า และตั้งสัจจะ มาจากดวงใจ จะขอน้อมนบ เคารพกราบไหว้ ไปตามทักษะ ภาษาบาลี โอม พระมะ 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 นะโม ธัมโม ธัมโม นะมะ มะอา ท้าวสุรนารี โมโมนะ โอม พระมะ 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 นะโม ธัมโม ธัมโม นะมะ มะอา ท้าวสุรนารี โมโมนะ โอม พระมะ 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 นะโม ธัมโม ธัมโม นะมะ มะอา ท้าวสุรนารี โมโม นะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังโลม อันตรายวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังโลม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังโลม อันตรายา วินาศสันติ เอาที่นี่ไม่ต้องกล่าวตามผมนะครับผมจะ